องค์การอวกาศ NASA สั่งห้ามพลเมืองชาวจีน ร่วมทำงานในโครงการอวกาศของสหรัฐ แม้จะถือวีซ่าถูกต้องตามกฎหมาย เพราะกังวลว่าจะถูกล้วงข้อมูลสำคัญสำนักข่าวบลูมเบิร์กรายงานว่าพนักงานชาวจีน ซึ่งเป็นนักศึกษาฝึกงาน และพนักงานสัญญาจ้างเพื่อช่วยเหลืองานวิจัยของ NASA ไม่สามารถเข้าถึงสิ่งอำนวยความสะดวกและระบบเครือข่ายทั้งหมดขององค์กรได้มาตั้งแต่วันที่ 5 กันยายน NASA ยืนยันว่าพนักงานสัญชาติจีนทั้งหมดจะถูกจำกัดการเข้าถึงสิ่งอำนวยความสะดวก ระบบเครือข่าย และการประชุมแบบทั้งพบหน้าและออนไลน์ เพื่อความปลอดภัยของงาน ขณะเดียวกันนักบินอวกาศจีนก็ถูกแบนออกจากสถานีอวกาศนานาชาติ เพราะ NASA ไม่สามารถแชร์ข้อมูลกับจีนได้ ข้อจำกัดนี้ทำให้ความร่วมมือด้านวิทยาศาสตร์ระหว่างจีนและสหรัฐลดลง เนื่องจากความกังวลด้านความมั่นคง เพราะมีหลายกรณีที่กล่าวหาว่าจีนจารกรรมข้อมูลของสหรัฐ และนักวิทยาศาสตร์จีนก็ตกเป็นเป้าการตรวจสอบ ความกังวลนี้ส่งผลกระทบหนักต่อนักศึกษาจีน โดยเฉพาะนักศึกษาด้านเทคและวิทยาศาสตร์ต้องขอวีซ่ายากขึ้น การเคลื่อนไหวครั้งนี้มีขึ้นท่ามกลางการแข่งขันระหว่างจีนและสหรัฐในด้านอวกาศที่เพิ่มสูงขึ้น โดยเฉพาะเมื่อเทคโนโลยีด้านอวกาศของจีนพัฒนาอย่างก้าวกระโดด และมีความทะเยอทะยานที่จะเดินทางไปดวงจันทร์ ชอน ดัฟฟี่ รักษาการผู้บริหาร NASA กล่าวว่า ตอนนี้โลกเราอยู่ในการแข่งขันด้านอวกาศครั้งที่ 2 แล้ว จีนต้องการเดินทางไปดวงจันทร์ก่อนสหรัฐ และเราจะไม่ทำให้มันเกิดขึ้น ด้านผู้อำนวยการสำนักงานเทคโนโลยีทั่วไปของสำนักงานอวกาศที่มีมนุษย์ควบคุมของจีน กล่าวเมื่อปีที่แล้วว่าสหรัฐกังวลในเรื่องที่ไม่จำเป็น และเรียกการสำรวจอวกาศของจีนว่าเป็นภารกิจร่วมกันเพื่อมนุษยชาติ การแข่งขันครั้งนี้ไม่ใช่เรื่องการไปดวงจันทร์ แต่ยังเกี่ยวกับว่าใครจะควบคุมทรัพยากรบนดวงจันทร์ได้ เพราะดวงจันทร์มีแร่หายาก เช่น เหล็กและไทเทเนียม รวมถึงฮีเลียม ซึ่งถูกนำไปใช้ตั้งแต่ตัวนำยวดยิ่งไปจนถึงอุปกรณ์ทางการแพทย์